สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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 สวัสดีจากเพจ Maemod Trader เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเรานะคะ ทุกคนค่ะวันนี้เรามาทำนายนะคะ ชะตาของกราฟทองคำกันรวมถึงนะคะ คู่เทรดต่างๆเนาะ จาก หน้าเทรดนะคะ MT5 เนาะโอ้โห ทุกคนค่ะวันนี้นะ วันนี้คือว้าวนะคะ คือสุดๆเลยเนาะจากแผนการเทรดที่ Maemod Trader นะคะที่ครูแอนนี่ให้ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เมื่อวานเราเน้นหน้า sell นะคะ ส่วนวันนี้นะคะ ก็ยังเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะเราไปดูกันนะคะว่า นะคะ ตลาดเป็นยังไงบ้างเนาะวันนี้นะคะทุกคนค่ะ ไปดูกราฟกันนะคะ วันนี้แม่มดนะจะทำนายชะตากราฟให้นะคะ วันนี้เราไปดูที่ <coughs> Time Frame M15 นะคะทุกคนค่ะ Time Frame M15 นะคะ วันนี้ตลาดเปิดที่นะคะ ประมาณ 3,344 นะคะทุกคน 3,344 นะ แล้วกราฟนะคะก็วิ่งปื๊ดขึ้นไปนะคะ ไปทำไฮเนาะไปทำไฮก่อนนะคะ ที่ 3,349 เกือบเกือบ 50 ค่ะทุกคนอ่ะเอาขึ้นไปซะ 50 แล้วกันนะคะ จะได้เป็นตัวเลขที่แบบ ดูดีมีราคานะคะเอาตีว่า 50 นะทุกคนนะ นะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากตลาดเปิดสักแป๊บหนึ่ง น้องก็วิ่งนะคะมาทำโลไว้ที่ 3,333 นะคะ ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่มหัศจรรย์มากๆนะคะ 3,333 แม่มดไม่ชอบสีนี้เปลี่ยนเป็นสีอื่นแล้วกันนะคะ เอาฟ้าๆหน่อยแล้วกันปึ้ม นะ หลังจากนั้นนะคะ น้องก็ดีดตัวขึ้นไปนะคะ พยายามจะไป ดันนะคะ ดันขึ้นไปที่ไฮเดิมที่ 3,349 แต่นะคะประมาณ 3,350 เนาะ ถึง 45 เนาะเลขตัวนี้นะคะเป็นตัวเลขสำคัญเนาะถือว่าเป็นแนวต้านที่ใหญ่พอสมควรนะทุกคน หลังจากนั้นนะคะขึ้นไม่ไหว น้องก็นะคะ โดนทุบลงมานะคะทุกคน ทุบลงมายาวๆเลยนะ อันนี้เราอยู่ M15 เราไปดู time frame อื่นบ้างนะคะ จะได้เห็นชัดๆเนาะอันนี้นะคะ time frame M1 นะทุกคนปึ๊บน้องนะคะร่วงลงมาตอนนี้นะมาอยู่ที่แนวรับสำคัญ 3,300 นะคะทุกคน เป็นแนวรับแล้วก็แนวต้านที่สำคัญนะคะ แล้วทีนี้น้องก็ไปนะคะมา M5 บ้างค่ะทุกคน น้องดีดลงไป 3,392 ซึ่งเป็นโลต่ำของวันนี้นะคะทุกคน ตอนนี้น้องพยายามที่จะดันขึ้นมานะ นี่คือ time frame M15 เรามาดูสาเหตุกันนะคะว่าทำไมน้องถูกร่วงลงมาแบบนี้นะคะ เมื่อวานครูบอกแล้วนะคะว่า พอมา M1 ปุ๊บเราจะเห็นใช่ไหมคะทุกคน พอมา M1 ปุ๊บนะคะเราจะเห็นเมื่อวานนะคะตลาดอเมริกาเปิดปิดเนาะธนาคารนะคะ ปิดนะคะ volume จึงไม่เยอะมากมายเนาะ พอมาถึงประมาณ 20ประมาณ 20 นาฬิกานะคะที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่ยุโรปตลาด Forex ก็ตลาดทองคำก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำไมเอ่ยนะคะ เพราะว่า กราฟ <coughs> ได้มาทำ higher high นะคะที่เป็น up trend ขึ้นมา จากประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะคะ น้องวิ่งขึ้นมาเนาะเห็นไหมคะทุกคน น้องนะคะไปทำ เขาเรียกว่าไปทำนะคะ low ไว้ที่ 3,290 นะคะทุกคน ก่อนที่น้องจะมีแรงดันขึ้นมานะคะ เปลี่ยนจาก up trend อาทิตย์ก่อนนี้เนาะมาเป็น เปลี่ยนจาก downtrend มาเป็น uptrend นะคะ แล้วก็ขึ้นไปทำ high ไว้ที่ 3,365 ค่ะทุกคน พอขึ้นไม่ได้นะคะ น้องก็ดีดกลับตัวลงมานะคะ มาทำเป็น lower low นะคะ แรกที่นี่ตัวเลขนี้เลยค่ะทุกคน น้องมาทำนะคะ lower low เนาะ แรกไว้ที่ประมาณ 3,341 นะคะทุกคน นี่เป็นเหตุว่ากราฟพยายามจะดันขึ้นไปนะคะ ให้เหนือกว่า high เดิมแต่ขึ้นไม่ได้นะคะ ตามรูปแบบเทคนิค เนาะเทคนิคนะคะ ในตลาดเราก็มีแค่ 3 อย่างนะคะ ก็คือ up trend sideways แล้วก็ down trend นะคะ พอขึ้นไม่ได้น้องก็เปลี่ยนนะคะทุกคนเป็น down trend ซึ่งมาทำ lower low ไว้แล้ว ก็ดีดขึ้นมานะคะ พยายามขึ้นมาทำ lower high lower high 1 นะคะ ลงมาอีกนะคะทุกคน ลงมาอีกที่นี้นะคะ 3333 แล้วกันนะคะ ถือว่าเป็น low low นะคะเป็นราคาสำคัญมากๆนะทุกคน มาทำตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปทำอะไรเอ่ยคะ ขึ้นไปทำ high high ของวันนี้นั่นเองก็คือที่ประมาณ 3,350 3,350 นะคะทุกคน พอนะคะ หลักการเนาะ หลักการในตลาด ถ้าเขาทำ wave 1 wave 2 ขึ้นไปนะคะ การร่วงของ wave 2 ก็จะยาวขึ้นนะคะ เห็นไหม ทีนี้นะคะ ตอนนี้นะ น้องได้มาทำนะคะ lower low lower low ไว้ที่ตรงนี้นะคะทุกคน ก็คือนี่เลยเนาะ ตีว่า 3,390 นะทุกคน 3,290 นะคะ ซึ่งตอนนี้น้องก็จะพยายามนะคะ ดีดขึ้นไปทำเนาะ ไปทำอะไรเอ่ยนะคะทุกคน ไปทำ lower high อีก low หนึ่งแล้วก็อาจจะพุ่งกลับลงมานะคะ ไปดู H4 กันนะคะทุกคน ค่อนข้างจะนี่เลยนะคะ เป็นไปได้นะที่นะคะ น้องอาจจะมีแรงลงมานะคะ ถึงประมาณ 3,000 เนาะ ตาม 3,185 นะคะ ประมาณนี้เนาะ ถ้าดูตาม ทำตาม time frame H1 เอ้ย H4 นะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ปึ๊บ นี่ประมาณนี้ เพราะว่า 3,179 นะคะ สำหรับ time frame H1 H4 นะคะ เขากลับเทรนเนาะ หรือว่า change of character นะคะ ตรงนี้ทีนี้เรานะคะถามว่าตอนนี้เราจะเทรดหน้าไหน เราไปดู day 1 บ้างนะคะ day 1 เป็นยังไง นะคะ day 1 เห็นไหมทุกคน อ่ะ ลบออกหน่อยเพื่อให้ทุกคนนะคะ เห็นชัดๆหน่อย ปึ๊บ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  แม้ที่ครูตีแนวรับแนวต้านไว้นะคะ แท่ง day เห็นไหมคะทุกคน day นะคะ ก็ถือว่าเป็นแท่งแดงนะ แสดงว่ามีแรงนะคะ มีแรงเทขายลงมาเยอะ ถ้าดูตามนี่นะคะ มัน trend line นะทุกคน นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนเราไปดูเทคนิคนะคะ ไปดูเทคนิคควบคู่ครูแอนก็จะดูนะคะที่ MACD <coughs> ทุกคนเห็นไหมคะว่า MACD ของแท่ง Day เนาะได้ลงมาเยอะมากแล้วนะคะ เป็นไปได้ถ้า MACD ตัดเมื่อไหร่นะคะ จะมีการเทขายแบบรุนแรง อันนี้ H1 Day 1 นะคะ Week นะคะ Week ก็ เป็นแท่งแดงนะคะ สัญลักษณ์ตรงนี้นะทุกคน ตรงนี้นะคะ ถ้าเราดูรูปแบบ pattern โครงสร้างนะทุกคนนะ ตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าน้องกำลังทำหัวอยู่นะคะทำหัวของรูปแบบอาจจะเป็น head and shoulder นะคะ หรือจะพูดว่าน้องกำลังทำ sideway นะคะ sideway อยู่ตรงนี้นะทุกคนนี่ก็คือหัวนะ นะคะทุกคนเห็นไหมถ้า week นะคะทุกคน week นะคะถือว่าเส้น Stoch เนาะ stochastic นะคะได้ขึ้นมาเหนือ 80 เนาะเกือบจะถึง100แล้วนะคะ ก็อาจจะหมดนะหมดเทรนแล้วเป็นไปได้นี่คือการวิเคราะห์จากครูแอนนี่ถือว่าวันนี้นะคะเราก็จะ เน้นหน้า sell นะคะ sell ประมาณตรงไหนได้คะ เนาะถ้า time frame H1 นะคะ น้องอาจจะขึ้นมาประมาณ 3,320 ก็เป็นไปได้นะคะทุกคนเนาะ อ่ะ โอเคนะคะ นี่ก็คือแผนการเทรดรอน้องนะคะ ย่อขึ้นมานะคะ ย่อยึกย่อยักแล้วก็เราก็ค่อย sell ลงไปนะคะ ถามว่า buy ได้ไหมคะ buy ได้นะคะ แต่ว่าเราต้องออกให้เร็วเนาะเพราะว่าถ้าเรา buy ตอนนี้จะกลายเป็นสวนเทรนนะคะทุกคนไปแล้วค่ะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะเพจ Maemod Trader ทำนายโชคชะตาในกราฟนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ